เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับวันนี้เขาเปิดสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการจำนวน สิบสี่ อัตรานะครับโดยเขาเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสำหรับในรายละเอียดต่างๆนั้นเรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบนะครับ หนึ่ง ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่ง อัตรานะครับ คุณสมบัติได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาบัญชีหรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจนะครับเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของกพระดับปริญญาตรีนะครับ ต่อมาครับ สอง ตำแหน่งเศรษฐกรปฏิบัติการ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สิบสาม อัตรานะครับ คุณสมบัติได้รับปริญญาโทหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ สาขาวิชาบัญชีบริหารธุรกิจนะครับและก็เป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของกพระดับปริญญาโทนะครับสำหรับการรับสมัครสอบนะครับ ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสอบ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับ ที่กำลังมองหางานราชการอยู่นะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับ เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ